สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ครับยายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งกีฬาค่ะ การ กีฬาของ โรงเรียนนะคะกีฬาภายในนะคะค่ะ นี่ก็คือการเปิดสนามก็เปิดสนาม อ่าของ นักเรียนเพิ่นนะคะเพิ่นนักเรียนเพิ่นทำการเปิดสนามนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> อืม เปิดสนามโรงเรียนเปิดสนามกีฬานะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะคือการกีฬานะคะกีฬาของ ไอ้ กีฬาสีค่ะกีฬาสีของโรงเรียนบ้านหนองพีพ่วนเฮานี่ล่ะค่ะค่ะก็ซึ่งก็ มีการละเล่นต่างๆค่ะก็เป็นพวกฟุตบอลของพวกแม่บ้าน กันนะคะเด้อ ค่ะยายน้องพาเพื่อนเฮามาเล่นมาม่วนมาเชียร์ฟุตบอลกันเด้อค่ะ <laughs> ซึ่งก็ยายน้องมาเห็นแล้วก็เออเนาะซั้นดอกคิดเห็นตั้งแต่ เราเล่นได้อยู่แต่กี้แหมค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า เด็กน้อยเขาทำการเปิดสนามค่ะ อ่า เป็นการรำแห่แห่แบบ แห่บุญบั้งไฟของเด็กน้อยแล้วก็เขาเฮ็ดเขาก็สร้างเฮ็ดเป็นคือบั้งไฟกันนี่ล่ะค่ะเขาก็มาแห่ อ่า <laughs> เด็กเล็กเด็กน้อยเนาะ เออ ค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าซึ่งกับ ไอ้ พวกผู้ปกครองก็เยอะแล้วค่ะเยอะบ่แม่นบ่เยอะแล้วค่ะเยอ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 ะมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานกันนะคะเพื่อนๆจ๋า <chuckles> มาแล้วก็มีการเล่นการละเล่นของผู้ใหญ่ค่ะการละเล่นคือการ เอาเอาสองหมู่บ้านเพราะว่าโรงเรียนนี่โรงเรียนนี่จะมีสองหมู่บ้านนะคะ สองหมู่บ้านมาร่วมกันนะคะก็คือคือบ้านบ้านโป่งช้างค่ะกับบ้านหนองพีพ่วนนี่แหละค่ะ ค่ะซึ่งเด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็จะมาเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ ค่ะจ้าเพื่อนๆก็ที่แกน้องเว้าให้ฟังนี่แหละเนาะค่ะเนาะที่มีโรงเรียนโรงเรียนสองโรงนะคะเป็นสองสองบ้านบ่แม่นสองโรง สองบ้านค่ะมามาร่วมกันเข้าโรงเรียนเดียวกันนะจ๊ะ
บอกแม่บ้านได้กับย้ำนี่ละ ถ้าอยู่บ้านบอกว่าได้นะบอกไงมาบอกพ่อพี่น้องในชุมชนน่ะ มาสั่งเลยสั่งให้แรงสั่งให้หยุดน่ะ
นำ
อยู่บ้านเขาเงียบไว้
นำทีมโดยผอ.สุทัศน์ต้นทา
ดีกว่า
คุณครูสุพินแสงสว่าง
อ่าขออนุญาตเข้าแถวตรงอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเวลาเท่าไหร่ทำความตกลงก่อนสามสิบนาที พอไหมเปลี่ยนตัวไม่จำกัด
หนึ่งชั่วโมง
ให้เวลาสามสิบนาทีหนึ่งเซตนะครับ
ขอเวลาหนึ่งชั่วโมง
เซตเดียว ให้ลงสิบเอ็ดคนเปลี่ยนตัวไม่จำกัดสัมผัสมือแล้วเข้าได้เลยนะครับหรือเราพอสัมผัสมือกับนอนอยู่กับพอต้องกินต้องยังกับเอิ่นกันเข้าไป เปลี่ยนตัวได้เลยนะครับไม่มีลูกล้ำหน้าแต่ถ้าลูกแฮนด์บอลนอก เขตโทษนี่จะเอานะครับเพราะว่ามันลูกได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเอาอย่างนี้นะครับสามสิบนาทีไหวไหมครับไหวไหม สู้ไหม สู้สู้ สู้สู้ นักกีฬาทั้งหมดตรง ท่านผู้บริการจะคุยอะไรสักเล็กน้อยไหมครับ
ขอให้โอวาทนักกีฬาสักนิดหนึ่งนะครับ ในฐานะที่พวกท่านทั้งหลายเป็นนักกีฬา ผู้ทรงคุณวุฒินะครับนับอายุรวมกันแล้วขาดหนึ่งพันปีอยู่ประมาณสองปี นะครับเมื่อกี้ได้คำนวณดูแล้วเพราะฉะนั้น โปร่งช้างและหนองปีพ่วนพวกเราก็คือศิษย์เก่า
จ๋า
หนองปีพ่วนด้วยกัน นะครับ ลูกศิษย์ก็มีครูก็มี
มาบังอีหลายอย่าขยับอย่าขยับกล้องย้ายกระเทือน
อย่ามือนี้หามแก้แค้นคู่เด้อไม่ได้ลูกศิษย์ นะครับ ขอให้รักษาประเพณีของพวกเรา ความสนุกสนานความ ร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องชาวโปร่งช้างและหนองปีพ่วนขอให้พวกเราสนุกกับเกมครับเชิญครับ
สวัสดีกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุทัศน์ตนทาเป็นอย่าง
อ้าว
ดีใจมากครับวันนี้เดี๋ยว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 นะครับนักกีฬาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณพี่คุณพี่ยุเดี๋ยวครับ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 ขออนุญาตขออนุญาตครับพี่ นักกีฬา แถวๆกันนะครับ นักกีฬาทั้งหมดตรง ทำความเคารพประธาน หนึ่งสองสาม สวดตัว สัมผัสมือแล้วลงสนามได้เลยนะครับ
จับมือ <laughs> จับมือกันสองทีมนะคะระหว่าง ทีมบ้านหนองพีพ่วนกับทีมบ้านโป่งช้างนะคะ บ้านโป่งช้างกับบ้านโป่งช้างอะไรค่ะ <laughs> คือทีมแม่บ้าน อ่า <laughs> เริ่มสิทำการแข่งขันกันนะคะเพื่อนๆจ๋าความสนุกสนานค่ะเริ่มสิเข้ามาแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ <laughs>
ขอรับชมรับฟังรับเชียร์ได้แล้วนะครับ
อ่าต่อไปก็เชิญ ม่วนๆกันเบิ่งกีฬาไปนำกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เชียร์เชียร์เชียร์
หัวหน้าทีมกรรมการท่านผู้ตัดสิน สามารถที่จะ เสี่ยงทายเลือกแดนได้เลยนะครับเวลาสามสิบนาทีเปลี่ยนตัวไม่จำกัดนะครับ
เชียร์กีฬาไปนำกัน
เปลี่ยนตัวไม่จำกัดครับ
ซึ่งยายน้องฟังไปฟังมายายน้องก็หัวม่วนไปนำอันม่วนบ่เป็นหยังเด้อค่ะ
สิบเอ็ดท่านนะครับทีมละสิบเอ็ดท่านครับ
อันนักกีฬานี่ก็บ่บ่ได้มันปานนั้น
ประตูประตูฟุตบอลหญิงหนองพิพ่วนใส่เสื้อให้มีสีแตกต่างหน่อยนะครับ ใส่เสื้อให้สีแตกต่างเลยนะครับใส่เสื้อ
นักกีฬานี่บ่ได้มันปานนั้นเด้อค่ะเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า
สีคนละสีกับผู้เล่นนะครับเดี๋ยวจะงงนะครับ
อ่าเริ่มแล้วค่ะนักกีฬาเราเริ่ม อ่าประจำประจำที่ประจำที่ไผประจำที่มันแล้วเด้บัดนี้นักกีฬา
เอออยากน้ำพอน้ำผู้จัดการทีมนี่ละเอออันอันใดบ่บอกอันใดบ่พ่อบอกแล้วนะครับ <laughs> เชิญท่านคุณพี่สุรินทร์
ครับ
แสงสว่างนะครับ
ช่วงนี้ก็
ก็แม่ภาคนี่แหละค่ะเอาแล้วเด้อบัดนี้ค่ะมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ขอโทษ จะขับรถได้โปรแกรมสกัดจริงๆเราก็สกัดต่อนะโปรแกรมโปรแกรมเดี๋ยวเพียงไทย
<laughs> ยายน้องม่วน ม่วนนำผู้พากย์พุ่นเด้อค่ะม่วนม่วนนำไอ้โฆษก
ไม่ผ่านลูกที่ออกไปแล้วเอาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้หนองพี่พ่วนจะเป็นฝ่ายทุบลูก
ฟังเสียงโฆษกไปนำกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะมื้อนี้ยายน้องก็พาเพื่อนๆมาสนุก
เออ เอาละครับตอนนี้ขัดเป็นรถบอกนะแกเป็นหนึ่งเกินไปเอาตัวยามาปวดเพียงที่ปวดยังขับจะตัดตัว
มาสนุกกับ กีฬาค่ะกีฬาของแม่บ้าน
ไม่ประกอบครับตรงนี้
ค่ะซึ่งเพิ่นก็มาร่วม
ออกจากประตูไป
ร่วมกับทางโรงเรียนเราล่ะค่ะค่ะ
เอ้าออกข้างสนามไป
นี่แหละค่ะคือประเพณีทาง
โอ้
บ้าน
บ่ธรรมดา
นอกบ้านนาเราแหละค่ะเนาะโรงเรียนเวลาโรงเรียนเพิ่นเป็นกีฬาก็คือกีฬาสีกีฬาหยังก็คือผู้ปกครองล่ะค่ะ
ถ้าที่เป็นลบเนี่ยเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้ตลอดยี่สิบสี่ครับ อ่า
พากันมา
หน้าประตูนี่ผูกมือไม่ได้นะครับหน้าประตูพร้อมใจเปรียบเสียเปรียบ
ค่ะก็ที่ยายน้องเว้าให้ฟังล่ะค่ะ อ่าโรงเรียนบ้านยายน้อง มีนักเรียนสองหมู่บ้านมาร่วมกันนั่นน่ะค่ะบัดนี้ก็แม่บ้านสองบ้านเด้อบัดนี้มาแข่งกัน
เอาโป่งช้างจะเป็นฝ่ายทุบลูก อ่า เอายังกลับบ้านพอทำได้อยู่ครับ
<laughs> ปิ้ว
อ่า ยังกลับบ้านพอทำได้ว่าเป็นแต่เยอะตัวเล่าแถวอ่ะกอครับรถกอ สองสองสองแปดอ่าอุดรครับ
ม่วน ม่วนนำโฆษกม่วนนำผู้พากย์
ง่ายรถไถจะน้อยแน่ครับเรากลับบ้านหัวไทย ถ้าตัวแล้วครับ รถกอ สองสองสองแปดครับอุดรธานีครับ เออฮะฮะ
แม่นยังแม่นยัง อ่ะ อาจารย์ต้องการสนามก็ต้องแฮงกันเลยบอกไปแฮงก็จะก่อน
ม่วนไปนำโฆษก
ลูกโทษเนี่ยก็พอละ
นักกีฬาก็หาความมันก็บ่มีเดะ
เอา
แต่โฆษกมันกว่า
เอาแฮงบอลเลย
<laughs>
ปาดโถ ผู้ช่วยบอกไม่พอจะเจ๋ได้ลูกอ่ะ
นี่แหละค่ะสาเหตุเป็นหยังยายน้องบ่ค่อยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆมาเบิ่ง
สามสามสาม โอ้ยไม่ได้มาโอ้ยเอาไปโอ้ยเราไปกรรมการบอกเพี้ยนต่อได้ไหมเนี่ย
อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศตรงนี้แล้วค่ะ
หลายคนโอ้ยยาวไปเราเรื่องสงสัยเลยนะ เออมันชันไปโอ้โห โอ้ โอ้เป็นแต่เดียวโตต่อมากันยืนว่าไหวโอ้ ล้มลงไป แง่น่ะผู้ใหญ่บ้านดีละเพราะแม่ผู้ใหญ่บ้านสติละล้มแล้วนะ เทียบที่แม่ผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าพ่อพ่อประกันนะ
บรรยากาศความม่วนนะคะความม่วน
อายุ
ยายน้องม่วนนำอั่น
ใช่ล่ะผู้ใหญ่บ้านหน่อยพวนท่านเตะเคลียร์ไป
อั่นโฆษกแหมค่ะ
เออ ฮะ หนองมีพวนโยนขึ้นมาโอ้ยผมว่าแม่ผมช้างโยนมาไหนมาซาจะแบบ ไม่ต้องกอดเทศเดียวโอ้ยเราของอุ้มหัวท่านเนาะ
นักกีฬาก็บ่ได้ม่วนปานนั้น
เจ้าของว่ายิ่งซื้อประตู
บ่ได้มันปานนั้น
เออ เอา สวนประตูต่อสวนอยู่ครับขึ้นแรกเท่านั้นเองเอา โป่งช้างเอ๊ะเออเจ้าคือว่ากาเตะจับเตะมาวะ
แต่ว่าโฆษกนี่ก็
เออ
มันคักกว่าอีกนักกีฬา
จะได้กรรมการสนามหลอกพี่บอลโป่งช้างดีมาต่อยหลอกพี่บอลปุอ้าลุยไปหลอกพี่บอลลุยหลอกพี่บอลลุยโป่งช้างตีเดียวเข้ามาโป่งช้างหลอกพี่บอลลุยอย่าไปลุยหลอกพี่บอลโป่งช้างโป่งช้างว้าย
อืม
ว้ายว้ายโอ้ย เสี่ยวพอสุดท้ายเลยติดเตือน เอาแบบไหน ข้ามน้ำบอดมา อ่า
เอ้า
อ่าตั้งประตู
ฟังไปนำกันเพื่อนๆจ๋า
ประตูที่เจ๋แล้วมัน
ฟังไปนำกันเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะเด้อ
ตาบอลโป่งช้างโยนไปโป่งช้างซัดไปโป่งช้างอ่า ลุยขึ้นมาลุกขึ้นมาก็
ม่วนนำโฆษก
อย่างนั้นอยู่เออหลายคนเจอสองตัวพาไปหลายคนดีขึ้นมาหลายคนได้อยู่หลายคน ไป ได้อยู่ผ่านขึ้นมาโป่งช้างโอ้โป่งช้างเอากรรมการเป่าแล้วเออ
ยายน้องม่วนนำโฆษก
กรรมการเป่าแล้วหลายคนเป็นฝ่ายตุ้มลูกนี่แหละโป่งช้าง
อื้อ มาพบกันออดๆออดๆไปแล้ว
จะได้ไหม ก็ได้โป่งช้างดีขึ้นมาโป่งช้างดีปืนแล้วที่ยิงหลายคนดีต้นครับล้มลงไปเบิ้งกันตะกอนเดอร์มันเป็นล้มทีเออ แม่เป็นล้มฟุตบอลไปซ้ายเออ กรรมการเป่าปีแล้วเอาผู้ใดอุ้มฟุตบอลไว้เออ เออ
เมื่อกี้
ล้มลงไปแล้วใครจะอุ้มแล้วฟุตบอลอ่ะ
เออ
ฟังแต่โฆษกก็
เออ
เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านหนองพีพ่วนสาธิตการเตะหลุยมาเถอะ
เอาตั่วเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าฟังแต่เสียงโฆษกก็พอแรงแล้วล่ะ
เออ อ้าว
คุ้ม
แหกบอลไปทางซ้ายแค่ที่โอ้ยไปลุยออกหลังประตูไปกรรมการให้เตะมุมครับแหม
ฟังเสียงโฆษกแล้วคุ้ม
เป็นตัวมวลครับอีหลีเออ กรรมการว่าที่ว่าให้แห้งบอลตกเจ้ามาเจ้าอุ้มไปที่มันเกินไปมันบอลเป็นแห้ง
เราสิพากมันกว่านักกีฬาเด้อค่ะ
เออ มันเป็นการอุ้ม อุ้มก็ได้ครับคุณกวนอ่ะเปิดตัวเตะบอลใช่โอ้ประตูเตะออกไปเออหน่อยวันที่เข้ามาเอาหน่อยวันผู้ใหญ่บ้านเออ เออ
<laughs>
จะต้องไปแล้ว ตีบอลบอลโปงทางเตะไก่ไป
นักกีฬานี่ก็บ่ให้มันปานนั้น
โปงทางไปลูกโปงทางไปสับไปโปงทางโปงทาง เอา ไม่ไม่ทันแล้วออกหลังประตูไป กรรมการให้ตั้งแบ็คเตะมาใหม่ เออ มันเป็นยังไงล่ะ อ่าโยนยาวมา ว้ายประตูไม่มีคนละประตูไม่มีคนละ โอ้ยโปงทางลุยโปงทางลุยสองคนแม่บอลเป็นยังโอ้ยลุยแล้วลุยอีกลุยแล้วลุยอีกแม่ โอ้ ยังอยู่ครับยังอยู่เอาแม่หนังคือจะไปอุปมาท่านมันออกหลังดิเออ กรรมการให้ตั้งแบ็คเตะขึ้นมาใหม่ เออ
คอยฟังเสียงโฆษกไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า
พอพี่ลำนาเด้อ เออ
<laughs> นักกีฬาบ่มันโฆษกมัน
เออเดี๋ยวจะ เอา
ผู้เดียว
นี่ประตูเบอร์สองของคุณต้องบุญมาหนึ่งเพราะประตูแรกออกคุณต้องบุญแรกเขาไปรับประตูโอ้สองมีพอตัวเปียก
อันชาวบ้านมาเพิ่งเชียร์นักกีฬานี่บ่แม่นเชียร์นักกีฬาเด้อค่ะ
นี่ประตูเสริมสองคนเบื่อ เราถ้าแรงออกก็
ไทบ้านมาเชียร์กรรมการ
เราที่นั้นไปเข้าประตูเลยล่ะอ้าวโอ้ยังโอ้ยังโอ้ยังไกลๆแล้วโอ้ยังเอาดึงออกมาโอ้ยังดึงออกมาได้
เออบ่แม่นมาเชียร์โฆษกค่ะมาเชียร์โฆษก ยายน้องก็เว้าผิด <laughs>
เอาดีมาเอาไปไหนโอ้ยังลงซ้ายขวาไป โอ้ยังลงไปไปเอาเอาเอาโอ้ยังเอา ไป ต้องไปผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องไปผู้ใหญ่ต้องไม่เป็นไร
เอ้า
เออ เอามาขึ้นมาเอาพี่บอลขึ้นมาสี่ห้าโอ้ปาดแล้วผ่านดีปาดแล้ว
ม่วนนำโฆษก เอ้า
โอ้อยากอยู่ครับพวกเปี้ยนอยู่ในแดนของปูช้างดึงออกมา ลูกออกแล้วพูดทางไล่แม่งเขาบอกว่าออกแล้วหนองมีพ่นเขาเป็นฝ่ายทุ่มลูก เออโอ้ ผู้ภาคเมียว่าผู้เด็กวะเออ โยนมาเออเอาตำรวจตั้งไว้โป่งช้างติดมาสองคนสกัดไว้ลูกนี้แสดงออกกรอบสนามไปก่อนโป่งช้างเขาเป็นฝ่ายทุ่มลูกโอ้แต่โป่งช้างพนาวา
อือ ถอนไปอยู่ทางพุ่นแล้วเว้ย
เบิกไล่แม่อย่างเดียวนะครับต้องขออภัยเออ
<laughs> ม่วนนำแต่โฆษกนี่ก็เอาตั่วเนาะค่ะเนาะ
เออทุ่มออกมา บัวถือกับ
บ่เห็นตัวนักกีฬาก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ
ออกอีกแล้วน้องมีฟันเขาเป็นฝ่ายทุ่มลูกอยู่ในแดนเขาปวด
<laughs> ยายน้องหัวจนน้ำตาแตกน้ำตาแตก
น้องมีฟันน้องมีฟันใจแล้ว
หัวนำโฆษก
น้องมีฟันโอ้สองคนกับว่าโอ้ยัง หน่อยวันไปแล้วโป่งช้างโป่งช้างโป่งช้างตาตาลองก่อนไปลองก่อนไป โอ้ย
โอ้ยอ่อนซ้อนเถอะเนาะ
โอ้ยโอ้ยเรา
อ่อนซ้อนโฆษก
สีขาวเปื้อนอีกแล้วลมน้ำฟุตบอล เออ เออ คุณบุตรจกขึ้นมาแลนหลังทั้งนั้นปล่อยออกหลังเห็นยังวะ
อ่อนซ้อนโฆษกภาคบอล
กรรมการได้ตั้งแดกได้ขึ้นมาไหมอ่า อ่า เอาจับเตะเลย ถนัดแบบไหนเลยซัดแบบเจ้าโอ้ยอัดโอ้จ้าโอ้จ้าโอ้จ้ากับปากกาเข้าไปหน่อยบนเตะไปเลย แม่มัน
ซึ่งไอ้ไอ้นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเตะบอลเนี่ยกันว่า
เอ๊ะเขาทำแบบไหนวะ มันเป็นอะไรยาลมวะเนี่ย
<laughs> ก็สิโดนๆจะค่อยพ้อผู้หนึ่งเนาะค่ะเตะบอล
เตะมุมเตะมุมครับลูกนี้โป่งช้าง
กิ้งไปไกลเลย กว่าเจ้าของจักหน่อย
ในลูกแรกเครื่องแรก
โอ้ยกับแม่บ้านเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นก็สิ
โอ้ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ครับ
พากันไปเป็นแม่ครัวได้บัดนี้ <laughs>
เออสองคือเตะไว้แต่ว่าโป่งช้างสกัดได้
นักกีฬาชุดนี้
สกัดอีกทีนึงเออ
มื้ออื่นก็สิบ่เป็นแม่ครัวไอ้วัดเด้อบัดนี้ค่ะ
ลูกนี้ฉลับออกขอบสนามไปให้โป่งช้างก็เป็นฝ่ายทุ่มลูกเออ
เอ้า
ปากพอมันจะติดเตะไก่ลูกกับพ่อประจำละ
ม่วนนำโฆษก
นะ โผล่บอกมากลางสนามโอ้โหนี่ลูกวงพัง
เอ้า
ออกขอบสนามอีกครั้งหนึ่งให้โป่งช้างก็เป็นฝ่ายทุ่มลูก โอ้อากาศที่เป็นใจแต่ว่ามือนี่แม่บดตั้งแต่มือเศร้านะ หรือมันใช่มันตา
ม่วนนำแต่เสียงโฆษก
เออโยนยาวไป
ไอ้ว่ายายน้องพากย์บ่ออกแล้วบัดนี้
เออไม่เป็นไรโป่งช้างหนองวัวสนามไปเอา
ฟังเสียงโฆษกไปก็ได้ดอกเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า
ไปเออเอาวางไปวางไปเอาบอลบอลบอลอยู่ช้าโอ้ ปวดธรรมดาหน่อยปวดเจ็บมากลางสนามไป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 บอกครับ เออยังอยู่เออได้โอ้ออกแล้ว ให้โป่งช้างครับเป็นฝ่ายทุ่มลูก
เอ้า โฆษก
เออ
ยายน้องเชียร์โฆษก
เอา
บ่ได้เชียร์ฝ่ายใดนะคะ
เบิ่งกันทุ่มทุ่มอยู่นี่เบิ่งกรรมการนะเออกรรมการบอกทุ่มมาทุ่มมาเอาโป่งช้างผู้ใหญ่เออออกไปยังออกมาตีวัด
มีแต่รุ่นได้ไผได้เขยแล้วเด้อเนี่ยค่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้อเนี่ย
ทุกวันที่เนี่ย อ่ะทุ่มเลย เอาเอาทุ่มแบบไหนทุ่มแบบไหนแม่มันจะมา ไปเออจะไปละเออโป่งช้างจะไปโป่งช้าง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 ออกแล้วหนองนวลเป็นฝ่ายทุ่มลูกครับ โอ้ยตั้งแต่เป็นสาวมากก็พอได้เลยออกกำลังกายพนาวา แต่โยนยาวมาเอาหนองนวล โป่งช้างเอาเอาเอาไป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  โอ้ยไป
เรียนบ่พอคราวก็พากันเมื่อยเด้อบัดนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่วางไปไหนเออเออบอกให้
โอ้ยเนาะก็ภาษาแม่บ้านเราเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า
เออ เราจับแน่แต่ว่า จะทำบอลกลางสนาม
มันนำโฆษก
โป่งช้างเออมาแม่
โอ้ย
เอาทิ้งทิ้งทิ้งบังไว้เอาตัวบังกับพ่อตัวน้อยเอาตัวเป็นไรดึงออกไยังว้าวที่ในตัวโยนออกไปกลางสนามเอาโป่ง
ปิว ก็บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ
เอาตีว่ะ โป่งช้างเออลากไป
อันมีกรรมการพากย์บอลเนาะค่ะเนาะ
หนองมันสั้นเอา ไม่ผ่านโป่งช้างโป่งช้างได้ลูกโป่งช้างเอากัน
เพิ่นเอิ้นหยังโฆษกพากย์บอลเด้อ
จับกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ได้แดนของไอ้บ้วนออกไปแล้ว
<laughs> มันกว่าบอล
ให้โป่งช้างมาเป็นฝ่ายทุ่มลูก
นี่แหละค่ะ นี่น้องว่าป๊าดพากย์มันกว่าพากย์บอลพากย์
อ่ะโอ้ย
ไอ้ไอ้มันกว่านักฟุตบอลตัวนี้
ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ ผัดกันลุกผัดกันไล่
นักฟุตบอลเตะมาล็อกปอกแป๊กผู้พากย์ไป
ธรรมชาติ อ่ะเปิดมาสู้กันได้ไงเนี่ยเอาเออเนี่ยทะลึ่งว่ะเออ กรรมการว่ามันเจตนาเกินไปกันยุไกลเกินไปโพธนาคติว่าเป้าก็ได้ เออมันเป็นลูกได้เสีย
เอาไปป่วนเปี้ยนอยู่ทางพุ่นติ
ลูกนี้ เอายิงลูกโทษได้ดีได้เนี่ย แม่มันอ่ะ มันเจตนาอยู่ไกลเปิดกรรมการให้โทษพนวาเอา
เอาเอา
เมนเข้าแถวอยู่ประตูแม่หวังไม่พ้นอ่ะ
โอ้ย
เข้าแถวอยู่ประตูเลยเออ
มาป่วนเปี้ยนอยู่ฟังพี่ละฟังฟังหลวงพี่ควรแล้วเอา
ว่าจะซื้อดอกเข้าไม่ออกเลยให้เหลือแต่ประตูผู้เดียว
เอา
ว่าจะซื้อเด้อเออให้เหลือแต่
อ่อนซ้อนน้ำโฆษกนี่เด้อ
เอา
บ่ได้อ่อนซ้อนน้ำกีฬาปานใดเด้อนี่
ว่าเขาว่าเขาเออ
อ่อนซ้อนน้ำโฆษกพากย์บอล
ออกมา ผู้ใดอารักษาประตูก็เก่งแต่ว่า โอ้ เนี่ย อ่ะเปลี่ยนศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ครับ องค์ช้างจะได้ทุ่มออกมาจากในแดนของหนองวิมลทุ่มออกมาโป่งช้างโป่งช้างเออโป่งช้างเป็นยังไงโอ้ยหลายตีนหวานออกมาแล้วเอาเอาหนองวิมลหนองวิมลตัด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 ยังฐานอยู่เออโยนยาวมาไกลไปเยี่ยมเออไปตัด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 วาย
เอาเอาเอา โอ้โฆษก
โอ้โหธรรมดาโป่งช้างสกัดไว้ได้หนองวิมลกับลูกนี้โป่งช้างยังได้อยู่โป่งช้างตรงต่อไปโป่งช้างอ้าวไม่ผ่านลูกนี้ยังอยู่ ว่าจะไหนแรงมันติดเป็นลงว่าแรงเออเตอเตอพี่บอลมันธรรมดาเลย อ่ะหน่อยม้วนลากลูกขึ้นไปลากลูกขึ้นไปยังยังลากลูกขึ้นโยนยาวขึ้นไปโป่งช้างสกัดเอาไว้โป่งช้างติดมาไม่ผ่านไหนม้วนสกัดไว้อีกทีหนึ่งหนองพี่ม้วนดึงออกมาหนองพี่ม้วนได้ลูกอยู่หนองพี่ม้วนยิงโอ้ยตัวยิงเลยเอาหน่อยม้วนยิงยิงบอกหายิงตัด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 โอ้ยกระโดดถัง
ฟังเอาเด้อค่ะเด้อ
โอลิฟเนาะมันก็เป็นธรรมดา
สิเบิ่งเอานักกีฬาหรือสิฟังเอาโฆษกเพื่อนๆจ๋า
โอ้หยอกคือดอกเด้อโอลิฟผมต้องหลงมาแต่ แม่
สิมันนำนักกีฬาหรือสิมันนำโฆษก ฟังเอาเด้อค่ะ
อ่ะใจตีมุมพนาวา โอ้พ่อแม่ทุ่มป้าทุ่มไก่ว้ายเจ็บ โอ้เตะมุมบาดเตะมุมโอ้ยผู้รักษาประตูมาธรรมดาเด้อบ่ได้เห็นว่าใส่แว่นตาก็ได้เออ เยี่ยมดีหลายลูกเลยได้แหละเรารับได้เลย งวดนี้เรามารับเราเตะออก หนองพีพวนยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่แต่เตะมุม อ่ะ โยนยาวมา เอาผู้ใหญ่ไปไหนผู้ใหญ่เออเออลูกบ้านกันเล่นน้ำคนแล้ว เออไปไหนออกเออ เป็นยังไงล่ะไหนละไรแม่น่ะหอยพวนในไฟพุ่นลูกโยนเราไปก่อนว้าวเออเออเอาไปเอาไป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 พวกมันมันไปหาไปอ่ะเออ โอ้
บ่เสียหัวละกรรมการ
ผู้ใหญ่บ้านน้องยิ่งประตูอย่างเดียวก็ไม่ยิ่งจะเทีย
โอ้ยยายน้องหัว
ถ้าผู้ใหญ่เป็นเก่งว่ะแลนแต่หอดที่หอดประตู
ยายน้องหัว หัวนำเพิ่นเลยก็ได้โอ้ยอดซ้อน
แลน มันมันมันคนละแบบ
ออนซอน อั่นโฆษก
แม่ยังเราฟีดฟีดอ่ะ ลูกโทษเนี่ย เออเนื้อกว่าที่ลูกโทษให้เตะ จากประตูขึ้นไปเตะเลยมันเป็นสามเนี่ยไอ้หน่อยมันจะตักเอาประทัดเลยเออได้เลยได้ ออกขาไป มา เออลูกหลักใจหน่อยปวดหันหลังให้เตะได้ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ครับ อันอันไม่ลูกอัดฉีดว่าท่านพอเนี่ย พอพิพัฒน์ไม่ลูกอัดฉีดบ่น้องอีพวนอ่ะ มันก็เล่นแบบว่าว่าท่านเตะเขานะที่ล้อลูกอัดฉีด ว่าแล้วตั้งไหนเห็นป่ะว้ายตีทุ่มเออไปแล้วน้องพี่บ้านโดนสกัดเอาไป
ชมบรรยากาศการพากย์บอล
โอ้ย แต่แต่แต่เราเป็นตัวใหม่เราเตะ เพื่อนพอเนี่ยแหละนะ เอาออกไป
ยายน้องบ่เคลียร์ทีมไหนเด้อค่ะ
คงช้างลงไปที่ลูก โอ้ย
เคลียร์อั่นผู้พากย์บอล
คงสร้างมัน ด้วย เออ เริ่มติดไงเออพอมีแรงจักคนหนองพวนก็คือกัน โยนยามาหนองก็เตะลุยมาไม่ได้ เอาบอลบอลเออองช้างไปบอลเตะโอ เตะไหนเดียวหลังมาไอ้เดี๋ยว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 ว่าจะไหนว่าจะไหนว่าจะเตะสองเตะเรามาถึงว่าไหนยังยังอยู่หนองดีพวนโกงช้าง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 เออโยนไปโอ้
จ้าเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็มาถึงตอนนี้แล้วก็ยายน้องก็ขอ
เออ เออจะให้ผู้ใหญ่ผู้สั่งเราไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆเฮาทุกผู้ทุกคนนะคะ
เออ
ค่ะที่มาให้ความ
โอ้โหแซง
ไป
เตะเราลงไป
กำลังแรงใจแก่ยายน้องภายในมื้อนี้นะคะ ซึ่งก็ยายน้อง
เยี่ยม
ก็บ่มีหยังหลายแล้วก็ก็พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งกีฬา <laughs> บ่แม่นกีฬามาฟังโฆษก
ว่าจะไหนวะเนี่ย
ฟังโฆษกก็ ค่ะขอขอบคุณนะคะเด้อเพื่อนๆจ้าจนกลับมาถึงตอนนี้แล้วยายน้องก็ขอกราบขอบคุณขอสวัสดีจ้า
โอ้โห โค้งสร้างนับไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ บัดนี้